หำต่ง มึงว่านั่งโศกนั่งเศร้าหยังอยู่นี่
ผู้สาวทิ้งวะอาจารย์นนท์
กูว่าแล้ว เป็นจังไดล่ะ หลงไปมักคนเป็นไปบ่ได้ เขาเฮ็ดให้หัวใจมึงไร้ค่า สมหนังบ่
ซั่วคักอยู่ดอกข่อย ฮักเขาเบิดใจ เฮ็ดให้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่ได้กลับมา มันมีแต่น้ำตา
มึงบ่ต้องเสียใจ ถ้ามึงรอได้ครึ่งหนึ่งของกูนี่ มึงบ่ต้องมานั่งไห้จังซี่หรอก
ข่อยบ่โทษไผดอก อาจารย์นนท์ เส้นแหลนไปมักเขาเองก็ต้องมานั่งเสียใจจังซี่ล่ะ
หน้าจังมึงนี่ มันสิไปดูแลผู้ใดได้ แต่น้ำมึงยังบ่อาบ เดี๋ยวเบิ่งหน้ากูว่าแหลมันแตกเต่า ผู้ใดเอามึงอะ เอี้ยนชะตาหีขาด
ขี้เหล้าจังเจ้านี่ก็ดีเนาะ มื้อๆ บ่ต้องรับรู้ปัญหาอิหยัง เมาอย่างเดียว ชีวิตนี่ ดีคัก
โอ้ย กูแฮงเมื่อยคัก ปัญหาแต่ละมื้อนี่ กูว่าสิโดดน้ำตาย กูก็ว่ายน้ำบ่เป็น กูว่าสิผูกคอตาย กูก็ย้านหายใจบ่ออก
เฮ้ย กวนตีนคักเนาะเจ้า ว่าแต่เจ้าอะ ปานใดสิเซาเหล้า ข่อยเห็นหมู่เดียวกันกับเจ้าอะ ก็ได้เด็บได้ดีเบิดแล้ว ค้าขายร่ำรวยเบิด เจ้ายังมีแต่กินเหล้าเมาไปมื้อๆ
บอกได้ว่ามันได้ดิบได้ดีแหละ มึงมากินเหล้าแข่งกับกูโลด
แทนที่เฒ่าแล้วสิเข้าวัดเข้าวา ฮู้จักความให้ลูกหลานนับถือ ตายไปมันสิได้ขึ้นสวรรค์
สวรรค์กูบ่อยากไป มันบ่มีคนฮู้จักดอก กูอยากไปนรก มันจั่งค่อยมีคนฮู้จักหลาย อย่างขี้ไร้ก็มีมึงผู้หนึ่งละ
เฮ้ย ไปแล้วเด้อ สวรรค์บ่ไปนำเด้ ไป ไป สิไปไสก็ไป ถึกตีนไว้คักเด้
ไปกูก็ไปคือกันละวะ
คนแฮงสูนแฮงเครียดอยู่
เว้าแล้วไปหากินเหล้าก่อนสู คิดฮอดแม่กูเด้อ ธนาคารส่วนตัวกู เบิกได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย